สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Moly tarot กันอีกแล้วเนาะอ่ะแม่หมอจะไปในหัวข้อเลยเนาะแม่หมอจะไปในหัวข้อนี้นะคะ ตัวตนของคุณจริง ๆ เป็นอย่างไรทำไมมีแต่คนอยากรู้อยากเห็นนี่ประมาณนี้เลยนะคะอ่ะไปหัวข้อนี้เนาะไปดูซิตัวตนคุณอะแม่หมอจะไม่ดูพลังงานคุณนะ จะไปดูคุณเลย ตัวตนคุณอะมันเป็นยังไงเนี่ยใช้ไพ่อันนี้นะคะ ไพ่ลายๆไม่รู้จะเรียกไพ่อะไร เรียกไพ่ลายๆแล้วกัน มันลายเหลือเกิน อ่ะ ตัวตนของคุณจริง ๆ ขอใบแรกเลย อือหือ ตัวตนของคุณจริง ๆ ไพ่ใบแรกขึ้นมา คุณเป็นคนที่จิตใจดีนะ ชอบให้ชอบช่วยคนอื่น ให้ทุกคนแล้วก็จริง ๆ คุณเห็นไหมมันมีอะไร เหมือนหัวกะโหลกเนาะคุณเป็นคนที่รู้อะไรเยอะนะ คุณดู คุณจะมีวิธีของคุณป้องกันอะไรของคุณเนี่ย แถมยังเป็นผู้ให้ แต่รู้ว่าต้องให้ยังไง แถมยังมีความร้ายอยู่ในตัวด้วย อันนี้มันเหมือนนกอะไรแม่หมอนึกไม่ออกตัวที่มันคอยาวๆนกอะไรนะ นั่นแหละ นกอันนั้นน่ะมันเป็นนกที่ฉลาดนะเอาจริง ๆ ถึงมันจะชอบกินอย่างเดียวก็เถอะ มันบ่งบอกเลยว่าตัวคุณเป็นคนที่ฉลาด น่ารัก เออมีความน่ารักอยู่ ถึงไพ่มันจะดูไม่น่ารักก็เหอะนะ อ่ะอย่าว่าแม่หมอ <laughs> เล่นมุกนิดนึง อ่ะ Knight of Cups บ่งบอกเลย ผู้ให้ ให้ทุกคนนะบางคนนี่มีเงินมีทองมีทุกอย่างนะ ตอนนี้มีหมดแหละ เหลืออย่างเดียวในบางคนอาจจะยังไม่เจอคนที่รู้ใจจริง ๆ อ่ะแม่หมอมองงี้นะ เพราะมันเป็นไพ่ขึ้นอันนี้ อ่ะ ดูต่อ ในบางคนอาจจะยังไม่เจอคนที่รู้ใจนะ หรืออาจจะจบกับคนรักเก่ามาแล้วยังไม่เจอใครเลย เผลอๆนี่หลายปี อันนี้เลขอะไรเนี่ย9อะ9 เดือน9 ปีในบางคนอะถ้าเยอะๆเลย9 ปี อาจจะไม่มีแฟนในบางคนอาจจะไม่มีแฟนนะ เพราะว่ามันเป็น Nine of Cups เนาะอ่ะ ขอใบนี้ King of Swords โอ้โห คุณเป็นผู้หญิงที่ออกแนวแบบ ดูห้าวๆหน่อยไหม เป็นผู้หญิงที่นั่งไม่ค่อยเรียบร้อยปะเนี่ย ถ้านั่งอาจจะนั่งงี้ เนี่ยนั่งงี้ นั่ง <laughs> ขาเปิดขา ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายเต็มตัวแมนอะบอกเลยแมนเป็นผู้ชายที่แมนมาก ดูท่านั่งซะก่อน แต่ถ้าเป็นผู้หญิงบ่งบอกนะว่าเป็นผู้หญิงที่ ไม่ได้เป็นผู้หญิงหวานอะเป็นผู้หญิงที่ดูออกดุดุนะบางคนอาจจะดูนิ่งๆ ดูเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด ดูหน้า หน้าไม่ค่อยรับแขกอะเขาเรียกอะไรหน้าแบบ เหมือนมีอะไรอยู่ในจิตในใจตลอด หน้าอาจจะเป็นหน้าแบบไม่ได้หวานอะอาจจะเป็นหน้าแบบ ไม่ใช่ไม่เชิงว่าดุอาจจะมีดุด้วย หรือในบางคนอาจจะไม่ได้ดุอาจจะดูหน้าแบบ ไม่รับแขกอะเออประมาณอย่างนั้นอะเออหน้าไม่รับคนอะแบบหน้าไม่ยิ้มอะเออประมาณอย่างนั้น อะดูต่อ นี่ตัวตนของคุณนะคะ แล้วยังไง บางคนแบบขวานผ่าซากเลยนะ เพราะใบนี้ อือหือ จุดเด่นนะคุณเนี่ย มันจุดเด่น จุดเด่นเพราะอะไร <laughs> เพราะไม่เหมือนผู้หญิง <laughs> The Star เป็นจุดเด่น ในองค์กรหรือในที่ทำงานหรือในบริษัทหรือใน แม้แต่ในครอบครัวคุณก็เป็นคนที่โดดเด่นกว่าคนในครอบครัวนะควรจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนชาวบ้านอะไม่เหมือนคนในครอบครัวคุณหรือ ที่ทำงานที่คุณทำอยู่ คุณจะไม่เหมือนคนอื่นอะเออ ประมาณอย่างนั้น มันเหมือนมีความดีความเด่นอะไรสักอย่างในตัวคุณนะเนาะ หรือเนี่ย <laughs> เป็นผู้หญิงที่นั่งขาแบบนี้ <laughs> ประมาณอย่างนั้น เออ ตรงชัดเจน ชัดเจนในแบบตัวเอง แบบตัวเองไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะคะ อุ้ยอันนี้น่ารักจังอะไรเนี่ย Eight of Wands เห็นไหม ดูเป็นคนที่รู้ อุ้ยเนี่ยบางคนนี่ชอบเรื่องอะไรนะลี้ลับลี้ลับนะชอบอะไรอย่างงี้นะ หรือชอบดูหนังผีเนี่ยบางคนนะชอบดูหนังผีก็ได้มันมีขึ้นอันนี้เนาะแต่ยัง เป็นคนที่ แสบนะ เป็นคนที่แสบนะ แถมยังขึ้นกับ The Star ด้วย อย่าให้คุณได้ใช้ความแสบของคุณนะคะ ดูดิถือไม้ ไม้อันนี้อาจจะมีเวทมนต์ก็ได้นะตัวคุณ เหมือนแม่หมอนี่ใช้ไม้อันนี้เห็นไหมพอแม่หมอดูจากไพ่เนาะเนี่ยมันมีไพ่งูเห็นไหม งูนี่ก็คืออะไรอสรพิษบ่งบอกว่าตัวคุณก็ ไม่ใช่ว่าจะยอมคนนะเออ ไม่ได้ชอบยอมใครด้วย ถึงจะดูเป็น star ดูสวยๆก็ได้ แต่ไม่ได้ยอมคนนะคะ ในบางคนอาจจะสวยก็ได้นะ เพราะมันขึ้น The Star เนาะ ในบางคนอาจจะสวย แต่ความสวยของคุณน่ะ คุณดุนะ คุณเป็นคนที่แสบนะ เป็นคนที่แสบที่ดุ ไม่เหมือนชาวบ้านค่ะ ประมาณอย่างนั้น อะดูต่อ อะขอใบนี้ขอใบนี้ อะไร Five of Swords นี่ ไหม เป็นนักรบที่สู้กับอะไร อีตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรไม่รู้แม่หมอเรียกไม่ถูก คุณนี่เป็น <laughs> สู้มาหมดแล้วค่ะ เจอมาหมดแล้ว ทุกรูปแบบ จะหวานได้ยังไง จะเป็นคนหวานยังไงก่อนเนี่ย จะเป็นคนหวานไม่ได้ค่ะ เพราะเจอมาแล้ว ห้าดาบ หวานไม่ได้ ต้องมีความเป็นอย่างเงี้ยแหละ ร้าย ดูเงียบ ดูมีความแบบน่ากลัวน่ากลัวในตัวเองอะอาจจะดูแบบเนี่ยแต่งเป็นอะไรพลผมขาว แล้วก็เป็น Star เป็นคนที่สวยอะก็ได้ เป็นคนที่สวยหรือเป็นคนที่นั่ง <laughs> เป็นคนที่นั่งอย่างนี้ นั่งอ้าขา <laughs> ดูไม่เหมือนผู้หญิงอะมันจะเป็นเหมือนยังไงเจอเรื่องนี้มานี่ Five of Swords นี่เจอไอ้พวกนี้ ถึงจะใส่เกราะเหอะไอ้พวกนี้มันกลัวที่ไหนอะมันไม่ได้กลัวคุณนะ เป็นคนธาตุไฟได้นะเนี่ยธาตุน้ำธาตุไฟธาตุอะไรอีกธาตุน้ำธาตุไฟยังไม่เห็นธาตุอื่นเนาะ เห็นสองธาตุนี้ธาตุน้ำธาตุไฟแค่นั้นอะมีอะไรอีกไหมเออไม่มีแล้ว อ่ะต่อ <laughs> ตัวคุณนี่ อันนี้อะไรเนี่ย อ่ะ มาอีกแล้วอีตัวกล้วย อ่ะบ่งบอกเลยว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่จิตใจดีแถมยังขึ้นกันนี้ด้วยเห็นไหม เป็นคนที่ชอบให้ชอบช่วยคนอื่น บางทีไปช่วยเขาอะเขาก็ไม่ได้เห็นไม่ได้รู้หรอกนะว่าคุณช่วยนะขนาดคุณเจอเนี่ย คนทำไม่ดีกับคุณอะอันนี้มันบอกถึงมีคนทำไม่ดีกับคุณนะก็คือไอ้พวกนี้แหละเนี่ยเออ เป็นญาติญาติคุณก็ได้เนี่ย เป็นเพื่อนที่ทำงาน บางคนนี่มาเป็นกลุ่มเลยนะ ดูต่อยังไง Ten of Cups อุ้ยขึ้นกับ King of Swords มันบ่งบอกเลยว่าตอนนี้คุณนี่นะประสบความสำเร็จไปแล้วจ้าอะไรบางคนนะจ้าตบมือให้หน่อย Ten of Cups หรือบางคนมีความรักนะเนี่ย ถึงจะเป็นผู้หญิงห้าวๆแต่ว่ามีคนชอบนะคะ ชอบในความห้าวๆของคุณนี่แหละ ในความที่นั่งอ้าขาคุณนี่ <laughs> เออ มีคนชอบคุณนะ เผลอๆนี่ไม่ได้ชอบคุณคนเดียวนั้นมีหลายคนชอบคุณนะ เออ มีคนเข้ามาให้คุณเลือกเยอะอะประมาณอย่างนั้นเนาะนี่ตัวตนจริง ๆ ของคุณนะ เป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเองด้วยนะดูดิเนี่ย World ขึ้นกับ Star แถมยังขึ้นกับ The of Cups ด้วย โอ้โห เจอมาทุกอย่างจริง ๆ คุณนี่ ผ่านมาแล้ว ผ่านมาทุกเรื่องราว แม้แต่ชีวิตหรืออะไรก็ผ่านมาหมดแล้วแม่หมอดูนะ ตัวคุณนี่ มันเก่งเกินไปอะคุณเข้าใจคำว่าเก่งเกินไปไหม เก่งเกินก็อาจจะทำให้คนอื่นเขาไม่ชอบได้ เกลียดคุณ เกลียดความเก่งของคุณ คุณมีครบหมดเลยอะ ถึงคุณเป็นผู้หญิง คุณก็เป็นผู้หญิงที่ ดูเก่ง ดูแกร่งอะดูไม่ใช่ผู้หญิงที่จะต้องมาปกป้องคุ้มครองคุณ เผลอๆคุณเป็นผู้หญิงต้องไปปกป้องเขาด้วย เผลอๆคุณมีคนรักคุณอาจจะต้องเป็นผู้หญิงที่ไปปกป้องคนรักคุณก็ได้นะ เออ เพราะคุณนี่เจอมาทุกรูปแบบ เจอมาหมดแล้ว ปล่อยไปตามธรรมชาติแล้วมั้งตอนนี้ นี่แถมยังขึ้นนี่ ราศีสิงห์ได้นะเนี่ย The World ลืมไปเลย The World นี่เป็นได้ทุกธาตุ เดี๋ยวต้องมาดูราศีอีกที แม่หมอเขารู้แค่ราศีนี้ราศีเดียว <laughs> ประมาณอย่างนั้น นี่ คุณนี่ พูดอะไรไม่ออกเลย คือมันเก่งเกินไป มันเก่งเก่งเกินที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะเก่ง คุณเข้าใจไหม ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่มาดูนะ คุณรู้ตัวเองแม่หมอเชื่อว่าคุณรู้ตัวเองว่าคุณเก่งด้านอะไร เผลอๆคุณไม่ได้เก่งด้านเดียว คุณเก่งหลายด้าน เพราะเนี่ยมันขึ้นกับ The World ด้วยอ่ะ มันบ่งบอกว่าคุณนี่เก่งหลายด้านอ่ะ บางทีทำงานอะไรที่ผู้ชายต้องทำแต่คุณสามารถทำได้อะประมาณอย่างนั้นนะ เนี่ยมันคือตัวตนคุณนะ ขอใบนี้ โอ้โห ในบางคนนี่ อุ๊ยกำลังจะเจอคนรักไหม เฮ้ ในบางคนนี่กำลังจะเจอคนรักปะ หรือมีความรัก หรือกำลัง in love อ่ะ มองงี้ก็ได้กำลัง in love นางบางคนนี่เป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะ เพราะมันมีไพ่ The World ด้วยเนาะ Queen เหรียญ เป็นคนที่ต้องคอยดูแล เป็นเหมือน คนที่ต้อง หวงอะไร ลักษณะคุณนะ ตัวตนคุณนะ ถ้าเป็นลูกคุณนี่คุณนี่ขี้หวงขี้รักมากเลย หรือแฟนคุณคุณมีแฟนนะ คุณจะเป็นคนที่ขี้หวงขี้หึงมาก ตัวคุณนะ ใช่ไหมแม่หมอพูดถูกไหม แล้วคุณเป็นคนที่ไม่ได้หวานอะเป็นคนที่แบบว่า ในภายนอกอาจจะดูดุดุด้วยในบางคน แต่คุณนี่ขี้หวงขี้หึงมาก บางทีนี่แสดงออกมาให้คนอื่นเขาได้เห็นเลยนะ เพราะมันขึ้นกับอันนี้ด้วย เป็นคนที่แสดงออกนะ เป็นคนที่ไม่เก็บอะมีอะไรก็แสดงออกมาเลย ประมาณอย่างนั้น จะเป็นคนที่เด่น เอาใบนี้ตกมาขอ นี่ The Chariot เห็นไหม เป็นคนทำงานเก่งด้วย ดูตัวตนคุณดิมันเก่งทุกอย่างจริงนะ ไม่ใช่ว่าคุณมีดีหมดนะเนี่ย ไม่ดีคือนี้นะ ขี้หวงขี้หึง แต่คนทำงานเก่งนะ เป็นคนที่ทำงานเก่ง รู้ว่าทำอะไรได้ คุณดูใบนี้ อันนี้น้องอะไรไม่รู้ แต่ตัวคุณนี่ คนกล้ามใหญ่ปะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ พูดให้ติดตลก ตัวคุณน่ะ มันเป็นผู้หญิงที่ <laughs> แม่หมอบอกแล้ว มันผู้หญิงที่ดูไม่เหมือนผู้หญิง ใช่ไหม ดู เป็นผู้หญิงแต่ว่า <laughs> ดูตัวเลย เห็นไหม เออ อ่ะ ดูต่อ ขออีกใบหนึ่ง อะไรเนี่ย King of Cup ดู เนี่ย เรื่องงานเนี่ย บางคนนี่ไปช่วยเขาไปหมดนะ ช่วยเขาแม้กระทั่งงานอะไรก็ตามที่คุณแบบทำได้อะ สามารถทำได้อะ ไปแล้ว ไปทำงานอันนี้ให้คนอื่นแล้ว ชอบทำให้คนอื่น แต่เป็นคนที่ทำได้ ไม่เหมือนคนอื่นนะ ได้แต่พูด ได้แต่คิด ทำไม่เป็นเหมือนคุณหรอก คุณนี่ไปทำสำเร็จด้วย เพราะมันขึ้นกับ Chariot แสดงว่าคุณเก่ง คุณทำงานเก่งมาก เป็นคนที่เก่ง แล้วอะไรที่ไม่ดีนะ เจอจ้ะ เจอนี่เลย บีบคอถึงกันอย่างนี้เลย วิญญาณหลุดออกมาอย่างนี้เลยนะ ประมาณอย่างนั้น นี่แหละมันคือตัวคุณ ตัวตนของคุณจริงๆ เป็นอย่างไร ทำไมถึงมีแต่คนอยากรู้ก็นี่แหละ ทำไมล่ะ เก่งแค่ไหน ความเก่งของคุณมันคืออะไร มันทำให้คุณอะโดดเด่น ไม่ใช่ว่าคุณอ่อนแอแล้วคนอื่นเขาเข็นคุณนะ คุณมันเป็นคนที่แข็งแรง โดดเด่น มีความเป็นตัวของตัวเองที่ไม่เหมือนชาวบ้าน แถมยังเป็นคนที่เก่งแล้วทำอะไรสำเร็จตลอด ไพ่เนี่ยดูแต่ละใบเนี่ยสำเร็จทุกอย่างเลยนะ เพราะเนี่ย Ten of Cups ยังขึ้นเลยนะ บางคนมีความรักก็ความรักดีนะ เรื่องงานถ้างานดีก็งานดีบอกเลย ขึ้นกับ The World ด้วย บอกเลยว่าคือ มันจะไม่ทำให้คนอื่นอยากรู้อยากเห็นได้ยังไงอะ นี่แหละ อ่ะ ก็จบแล้วเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่หมอ แล้วก็กด Super Thanks อ่ะ ติดอ่างแล้ว กด Super Thanks เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ